ณิชา ณัฐณิชาเตรียมรำถวาย สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ณิชาเตรียมรำถวาย ณิชา ณัฐณิชาเคลื่อนไหวแล้ว หลังโตโน่เตรียมว่ายข้ามโขง ความตั้งใจดีของหนุ่มโตโน่ภาคิน ดันเจอดราม่าและคนออกมาวิจารณ์กันอย่างมาก หลังจากตั้งใจเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับไทยลาว สิบห้า กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยลาว ว่าจะเป็นภาระกับคนอื่น รวมถึงเสียงที่เป็นห่วงว่าช่วงนี้หน้ามรสุมมันอันตราย อยากให้โตโน่ชะลอเรื่องนี้ลงไปก่อน ล่าสุดกระแสเรื่องนี้ในแฮชแท็กโตโน่แฟนสาวของโตโน่ว่าไม่ห่วงเลยหรอ น่าจะช่วยๆกันห้ามหน่อยในขณะที่อีกฝั่งที่เป็นแฟนๆของณิชาและโตโน่ก็ออกมาตอบแทนว่าคิดว่าณิชาเองก็น่าจะมีการพูดคุยไปบ้างแล้ว เห็นได้จากตอนที่โตโน่ฝึกหนักจนเข้าโรงพยาบาล ณิชาก็ตัดพ้อลงแคปชั่นว่าหายไวๆนะ เข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะฝึกว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ต ออกกำลังกาย ทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้างสักหนึ่งวันก็ยังดี การที่เราจะเอาตัวเราไปทำเพื่อคนอื่นมากมาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำเพื่อคนอื่นอย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่โตโน่คิดว่าตัวเองไหว แต่ร่างกายเขาบอกว่าเขาขอพักบ้าง หายไวๆแล้วไปลุยต่อกัน แบบ balance ตัวเองดีๆแต่เพราะเจตนาของอีกฝ่ายคือมุ่งมั่นตั้งใจ เลยอาจทำให้ได้แค่กำลังใจและ support เท่านั้น โดยหนุ่มโตโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าณิชาก็เป็นห่วง เพราะว่าโน่ใช้ร่างกายเยอะ กลัวไม่ไหว เวลาเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะทุ่มเทใช่ไหม ผมรักนครพนม ผมรักท่าแค ผมรักคุณหมอ คุณพยาบาล ผมรักประเทศ ดังนั้นถามว่าหนักไหม เกินตัวไหม เกินตัวครับ แต่เรารักเขาไม่ใช่หรอ ถ้าเรารักเขาคงไม่ได้ เอาแต่พูดใช่ไหม เราคงต้องช่วยลงมือทำให้เขาเห็นด้วยใช่ไหม ผมเลยใช้การกระทำในทางที่ผมถนัด มาชวนให้ทุกคนลงมือทำด้วยกัน งานครั้งนี้ณิชาไปรำด้วย มีหลายคน มีณิชา ไข่มุก ฮาน่า นักแสดงจากหลายช่องหลายค่าย วันจริงจะมีชาวบ้านมาสอนการรำให้ครับ พอน้องณิชามา support เราแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง ชื่นใจครับผมอยากจะขอบคุณณิชามาก คอย support เสมอ ภารกิจต่างๆ ทุกสิ่งที่เราทำ มันหนักทั้งนั้นเลย ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้คุณโตโน่ และคณะทำงานทุกๆคนด้วยนะคะ